สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช้างจักรพันธ์ลำเพลิน Official ครับเข้ามาแล้วครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องครับที่สำคัญเลยอย่าลืมกดติดตามไปเลยเด้อพี่น้องเด้อกับช่องนี้นะครับวันนี้เราจะพามาดูบรรยากาศหลังเวทีนะครับตอนนี้บอสก็ขึ้นอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าด้านหลังมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามาแล้วไม่ข้ามโฆษณาตลอดทั้งคลิปนะครับขอบคุณหลายๆครับเอาไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องครับว่าวันนี้มีอะไรน่าดูบ้างนะครับ ตอนแรกเลยเข้ามาเราก็เจอน้องโซเฟียก่อนเลยนะคะ สวัสดีน้องโซเฟียค่ะ โอ้อันนี้ไม่ใช่อันนี้แม่พวง <laughs> เฮ้ย เห็นยังนะ อันนี้น้องโซเฟียนะครับพี่น้องครับมาอยู่เด้อมาอยู่เด้อ มาอยู่เด้อ อันมาก็ไปเห็น <laughs> มาอยู่นะครับแสดงว่าเห็นเราแสดงมาอยู่เด้อพี่น้อง ฮัลโหล
เนี่ย เยี่ยมตา
บอยมันมืด สวัสดี วันนี้เราถึงตี 3นะครับพี่น้องครับออกฉากบอ
ไม่ใช่กางเกงช้างนะคะ ไม่ใช่กางเกงของแม่ช้างนะเป็นกางเกงแมว
โอ้ย กางเกงหน้าช้างนี่แหละจะเป็นลายแมว โอ้โหวันนี้หมานจัง โอ้โหโอ้โห <laughs>
อยากขึ้นเวทีอยู่อยากนอนมากเลย
เอออย่าฟ้าอยากนอน เรานอนมาหลายวันแล้ว <laughs> วันนี้ทำงานวันนี้ทำงาน พรุ่งนี้ปลวกแดง นอนไหนแม่ นอนไหน
ไปนอนระยอง
อ๋อนึกว่านอนอยู่เขาแม่แก้วด้วยกัน
ไม่มีแรง แม่
ใกล้อยู่ใกล้อยู่
ก็อยู่ใกล้ๆกันไม่ใช่
ใช่40-50 โล
ฮะ
40-50 โลนี่แหละ
ไม่ใช่ ไม่รู้เอมี่จองตรงไหนไว้
ที่บ้าน เหรอจะจองให้เหรอ ตอนนี้บอสขึ้นอยู่นะครับตอนนี้ เราเดินดูก่อนนะครับขอบคุณอะไรขอบคุณมากๆนะฮะ เดินดูรอบๆก่อน โอ้พี่น้องลมดีดี ตอนนี้ก็ยอดยาหยีนะฮะข้างบนเพลงยอดยาหยีกันเลยทีเดียวนะครับพี่น้อง โอ้โหเนาะ มาตามหาพี่แก้มฮะ โอ้ย มาตามหาพี่แก้มนะฮะ เห็นพี่แก้มไหมครับ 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 เห็นแก้มสกาวเดือนปะครับ อยู่ไสครับ โอ้นั่นบ่ ซะล่ะ เห็นแก้มสกาวเดือนปะครับ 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 โอ้นั่นดี โอ้เราแต่งหน้าละจำแล้วบ่ได้ <laughs> ปาดวันนี้ เลยนะครับวันนี้แค่วันนี้นะครับวันนี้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  นะครับ สอง วันนี้กลาง สี่เต็นท์ต่อกันเลยนะครับ สี่เต็นท์เลยนะครับวันนี้ สี่เต็นท์ต่อกันเลยนะครับวันนี้ เอามาแม่ บ่ยอมเนาะจะเป็นบ่ยอมเนาะ <laughs> โลกสาวเราเริ่มแล้ว สวัสดีพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องครับอันนี้เราเป็นรายการโดยช้างจักรพันธ์นะครับพี่น้องครับ พี่น้องทั้งสามจักรพันธ์และเพื่อน OFFiCIAL คือกันเด้อพี่น้องเด้อวันนี้นะครับโรงกษาของเราโอ้โห ไม่หน่อยๆเด้อพี่น้องซีเต็มบางอย่างไงเลย
ปิดฤดูกาล
นะครับ
พี่น้องที่29นะครับวันเกิดผมครับเป็นช่วงทุกคนครับแจกไข่ไก่
ซีเต็มบางอย่างไงเลยนะครับพี่น้องครับ
สาวน้อยแพงครับสาวน้อย
นี่น้องอีไม่ขึ้นนะครับอันนี้ก็เลย
2 โมงครับศิลปินมือนี้มาหลากหลายพบกับน้องฮักแพงวรัญญาพร
น้องอิงไม่ขึ้นนะครับพี่น้องครับนี่สำหรับคลิปนี้เลยนะครับพี่น้องครับยางมาให้พี่น้องเบิ้ง
สนับสนุนเหมาร่วมนะครับตอนนี้ 27 รอบแล้วนะครับ
โอ้ยพี่น้อง คนคิงลุก
ฝนนะครับที่ ใจดีแสนด้วยนะครับเหมาร่วมกันซอยกันนะครับ
ห้องน้ำไม่ได้
นั่งไปนี่ครับก็มี ออกมาแล้วออกมาแล้ว
มาแล้ว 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 วันนี้มาในชุด ไก่น้อยสีแดง ไก่น้อยสีแดงนะครับวันนี้ ไก่น้อยสีแดง ไก่น้อยสีแดง
แล้วเพราะว่าตัดสคริปต์ออกแล้ว
ตัวเบิกตัวเบิกโอ้ยบ่มีมือ บ่มีมือบายหมู่พี่น้องกู อันนี้ช่องบิ๊กแก้มสกาวเดือนนะครับ อันนี้ช่องช้างจักรพันธ์นะครับ นี่นะครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ เฮาเล่นอยู่ที่อำเภอบางพลีครับพี่น้องครับ ตลาดมารวยนะครับพี่น้องครับ จังหวัดสมุทรปราการนะครับพี่น้องครับ มื้อพ้อกันนะครับที่อำเภอปลวกแดงนะครับ จังหวัดระยองเด้อพี่น้องเด้อ อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยองนะครับ
เป็นหยังเนาะบาดนี้
นี่นะครับพี่น้อง ได้พรจากพ่อโจไปแล้วนะครับ
จะถ่ายให้ไผแน่
นี่เลยนะครับพี่น้องครับ สำหรับวันนี้นะครับ ตอนนี้น้องอุ๋งอิ๋งกำลังขอพรจากย่าสุภาพอยู่นะครับ วันนี้มีเวลาว่างครับพี่น้องครับ ได้มาถ่ายน้องอุ๋งอิ๋งนะครับพี่น้อง เราเปิดคลิปมานะครับ โดยน้องโซเฟียนะครับ ศิษย์เอกน้องอุ๋งอิ๋งครับพี่น้องครับ เราเปิดคลิปมานะครับพี่น้องครับ เอาหม่องเก่าเวลาเดิมครับพี่น้องครับ หม่องเก่าเวลาเดิมครับ แล้วครับสถานที่แห่งนี้นะครับพี่น้องครับ น้องอุ๋งอิ๋งนะครับพี่น้อง ไปแล้ว เอามาส่งน้องอุ๋งอิ๋งนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเจอน้องอุ๋งอิ๋งหน้าเวทีนะครับ พี่น้องช่างช่องเจแก้มสกาวเดือน แล้วเพื่อนเราไปเที่ยวด้วยพี่น้องเด้อ